สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะนิ้งจะมาให้แนวทางสามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเรื่องการพนันชุดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงค่ะท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับวันฝนตก เอ้ยตกทั้งวัน ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ อืม พิเศษก็มารูดหกนะทุกคน มารูดหกไหม มาตัวฟันไม่มานะคะ ปกติหลุดค่ะ <coughs> ปกติหลุดนะคะ ปกตินี่คือหลุดเลย หลุดไปเลย ก็ <coughs> วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ก็มาอะไรอ่ะ มารูดหกนะทุกคน มารูดหกแต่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  ดูจิ ห้าหกหนึ่งอ่ะ คือมา ถ้าใครรูดอ่ะเด้งบนล่างนะคะ แล้วก็มาเจาะ มาเจาะตัวนี้ด้วย สามศูนย์ เอ้ย หกสามค่ะ มาสามหกหกสามนะ ก็คือวันนี้ก็ โอ้ทำได้อยู่เนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ เล่นหวยนะคะ ทุกคนต้องรูด อ่า ไว้หน่อยนะทุกคน อาจบางมันอาจจะเจาะไม่แม่นเนาะ แบบเจาะไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ พรุ่งนี้เริ่มเลย ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ วันนี้เราไปแบบรีบๆเลยดีกว่า พันสี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด อ่า พรุ่งนี้ตัวเด่นนะคะ ทุกคนคงจะรู้แหละ ถ้าเคยดูคลิปของเราตลอด คือถ้าเป็นใครที่ติดตามเราตลอดจะรู้ว่าตัวเด่นของเราคืออะไร <laughs> ปกติค่ะ ปกติก็ธรรมดาเนาะ มีเข้าไม่หลุด ปกติหลุดสองรอบแล้วนะ พรุ่งนี้ต้องมาละ เป็นอะไรที่เหนียวมากเลยอะ ปกตินี่เหนียวมากนะทุกคน เหนียวทุกหวยเลยนะคะ เหนียวทุกหวย พันศูนย์นะคะ ถ้าใครมีทุนนะ จะวิ่ง วินปกติกับ วี ไอ พี ด้วยกันนะ ศูนย์สาม บางวันหวยเราก็สลับ บางวันหวยเราก็ไม่มาเลย บางวันหวยเราก็มาทุกหวยเลย บางวันหวยเราก็เด้งหมดเลย บางวันตายหมดเลยก็มีโอ้ เชื่อไหมคนให้หวยกดดันกับคนซื้ออีกนะ นอยนอยแบบเป็นคนนอยแบบ เอ๊ะ เสียใจทำไมเราให้เราไม่เข้าอะไรประมาณนี้ อย่าขอให้ทำสามตัวนะคะ ฟันสูงเหมือนกัน อย่าขอให้ทำสามตัวนะคะ ทำสามตัวไม่ได้ค่ะ <laughs> ทำยังไงไม่รู้สามตัว ตอนนี้ฮานอยมีแต่หามแต่เบิ้ลนะทุกคน เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังแล้วก็หามนะ สังเกตไหม วันนี้ไม่เบิ้ลนะ แต่ว่าไปเบิ้ลหน้า ไปเบิ้ลหน้าอะไรนะ เบิ้ล อ่า เป็นไปหาม หาม หามพิเศษ นะคะ นี่ แล้วก็ตัวเด่นเดี๋ยวเขียนให้นะ โอ๊ย เด่นนะทุกคน ดูใบหวยให้ดีนะ พรุ่งนี้เด่น เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะ แล้วก็เดี๋ยวกันให้ เอาปากกาเฮา อย่าสงสัยเรื่องปากกานะคะ หยิบอันไหนได้คือสะดวกอันไหนก็คือหยิบอันนั้นเลย นะคะ อ่า นี่นะคะ ฮานอยของเรา พรุ่งนี้เด้อ ลองปากกาใหม่ พิเศษ ไม่ดี สีไม่ใช่ สีไม่สวย ดีลาเหลือเกินเนาะ เอานี่ก็ได้ ตัวเด่นนะทุกคน พิเศษนะคะ พิเศษ พรุ่งนี้ลุ้นปกติมากเลยนะเนี่ย พรุ่งนี้ ถึงเวลานางต้องมาแล้วนะ ปกติอะ ไม่มาก็มือไก่หน้าผาก อะไรประมาณนี้ นะคะ นะคะ ประมาณนี้นะ ฮานอยนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยวังปังนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ